ก็เชิญอาจารย์ธนิตต่อเลย ความจริงตอนนี้ยังมีพี่น้องที่มาจากลุ่มน้ำแต่ละลุ่มน้ำย่อยในจังหวัดสงขลาเนี่ยก็มีข้อมูล นะฮะก็อาจจะแลกเปลี่ยนกัน ครับผม
ครับ ก็จะเล่าให้ฟังต่อเรื่องของที่เราได้ดำเนินการไปบางส่วนแล้วที่ลุ่มน้ำคลองนาทวีนะครับแต่ว่ายังไม่เสร็จนะครับเพิ่งเริ่มกันได้สักประมาณสัก 2-3 เดือนนะครับ ขั้นตอนการพัฒนาระบบเตือนภัยระดับลุ่มน้ำนี่นะครับก็คือมันมีขั้นตอนอย่างที่เห็นนะครับประมาณ 5-6 ขั้นตอนนะครับก็คือ ผมอาจจะไปเร็วๆนะครับเพราะมันเทคนิคค่อนข้างเยอะแล้วก็ให้มองเห็นภาพรวมแล้วกันนะครับ ก็ต้องเหมือนเดิมครับต้องศึกษาคุณสมบัติของลุ่มน้ำก่อนว่าน้ำจะไหลจากไหนไปไหนนะครับอันที่สองก็คือต้องกำหนดจุดเตือนภัยว่าจะเตือนภัยที่ไหนนะครับเป็นจุดหลักนะครับเช่นที่ตลาดนาทวีถ้าจะเตือนภัยที่ตลาดนาทวีจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ จากนั้นก็เป็นการกำหนดตำแหน่งต้นน้ำที่ใช้เป็นจุดเฝ้าระวังนะครับ ใช้ข้อมูลเก็บข้อมูลสร้างความสัมพันธ์นะครับระหว่างการไหลของน้ำจากต้นน้ำมากลางน้ำมาปลายน้ำนะครับแล้วก็นำมาสร้างแผนภูมิการไหลของน้ำนะครับแล้วสุดท้ายก็คือจัดทำโปรโตคอลอันนี้ก็จะเป็นล้อมาจากของหาดใหญ่เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพของน้ำท่วมที่นาทวีนะครับลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ครับมีน้ำ ไหลมา จากต้นน้ำแถว เขานะครับเขาน้ำค้างนะครับ ถ้าเราสิ่งที่กรรมการทำไปแล้วนะครับทางทีมงานทำไปแล้วก็คือเรานำแผนที่มาดูนะครับว่ามันมีการไหลของน้ำอะไรอย่างไรนะครับส่วนใหญ่ข้อมูลจะได้มาจากพี่สมโชตินะครับซับน้ำที่นั่งอยู่กับข้างผมเนี่ยครับ ตรงนี้เป็นทะเลครับเทือกเขาอยู่ทางทิศใต้นะครับเทือกเขาตรงนี้จะเป็นเขาน้ำค้างแล้วก็น้ำจะไหลมานะครับที่มาท่วมที่อำเภอนาทวีตรงนี้ครับ นะครับแล้วก็น้ำก็จะไหลต่อมาตามคลองนาทวีมาถึงมาท่วมจะนะต่อแล้วก็ไหลลงทะเล นะครับ เราก็ได้ ภาพเมื่อกี้จะเป็นภาพ1:50,000นะครับจะดูยากหน่อยเราพี่สมโชติแกก็มาทำให้ ดูง่ายขึ้นนะครับให้เป็นผังน้ำแบบให้คนดูได้ง่ายๆนะครับว่า ทาง ทิศใต้นี้จะมีคลองสะพานปลานะครับนาทวีมารวมกันเป็นคลองนาทวีนะครับไหลผ่านนาทวีไปที่จะนะและลงอ่าวไทย ครับสิ่งที่เราทำแล้วก็คือว่า เรากำหนดไว้เบื้องต้นนะครับว่าเราจะเตือนภัยที่สำหรับลุ่มน้ำคลองนาทวีจะเตือนภัยหลักๆที่ตลาดนาทวีนะครับแล้วก็ที่จะนะนะครับที่ตัวอำเภอทั้งสองที่นะครับ เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับเราก็ต้องหาจุดที่เป็นจุดเฝ้าระวังนะครับเราดำเนินการไปแล้วครับว่าเราจะใช้ที่วัดท่าประดู่นะครับที่ก่อนจะถึงนาทวีเป็นตัวเฝ้าระวังนะครับแล้วก็ที่บ้านท่าหมอไซนะครับก่อนจะถึงจะนะเป็นตัวเฝ้าระวัง นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นภาพที่เราได้ไปดำเนินการไปแล้วนะครับก็จะไปติดตั้ง staff gauge บ้างนะครับไปทำระดับ ถ่ายระดับของคลองบ้างนะครับ มีการพัฒนา สร้างฐานข้อมูลนะครับเป็นแบบฟอร์มให้ทุกคนได้กรอกที่มีส่วนร่วมนะครับรวมถึงชาวบ้านได้กรอกข้อมูลระดับน้ำให้เรานะครับว่าในอดีตเนี้ยณตำแหน่งที่เขาอยู่เนี่ยครับน้ำท่วมสูงสุดแค่ไหนนะครับแล้วเขาดูยังไงก็คือไปถอดข้อมูลมาจากชาวบ้านนะครับ แล้วก็มีการมาทำเป็นแผนผังน้ำอันนี้ยังไม่เสร็จนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะทำก็คือเราอยากจะรู้ว่านะครับที่วัดท่าประดู่ตรงนี้ครับถ้าน้ำสูงแค่นี้นะครับมันจะไหลมาที่ตลาดนาทวีใช้เวลา x ชั่วโมงนี้ x นี่เท่าไหร่เราอยากรู้นะครับแล้วก็จากนาทวีเนี่ยครับ มาที่จะนะเนี่ยใช้ ระยะ ทาง8กิโล16กิโลเนี่ยครับใช้เวลาเท่าไหร่นั่นคือเราอยากรู้นะครับสิ่งที่ว่าจะทำต่อในปีนี้นะครับในช่วงหน้าน้ำนี้ในช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาธันวาก็คือไปเก็บข้อมูลให้มากพอที่จะหาตัวเลขพวกนี้ให้ได้นะครับสิ่งที่เราพยายามจะทำตอนนี้ก็คือติด staff gauge ให้ได้แล้วก็ รบกวนให้ทางชาวบ้านนะครับเพราะเราต้องวัดน้ำทุกๆชั่วโมงนะครับทุกๆชั่วโมงทีนี้อาจจะให้ชาวบ้านในพื้นที่ช่วย อ่านค่า staff gauge ให้เรานะครับหรือที่กำลังคิดอีกวิธีหนึ่งก็คือว่าเราจะติดเป็นเซ็นเซอร์นะครับเพราะเราเกรงว่าบางครั้งเนี่ยชาวบ้านเขาอาจจะไม่มีเวลาให้เราไปเฝ้า 24 ชั่วโมงนะครับสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะไปติด ultrasonic sensor นะครับซึ่งให้เห็นภาพ เป็นลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ครับ เป็น ultrasonic sensor นะครับแล้วก็วัดลงไปในน้ำมันสะท้อนกลับแล้วก็อ่านค่าอัตโนมัตินะครับตอนนี้กำลังพัฒนาอยู่ครับคิดว่าน่าจะเสร็จทันแล้วก็จะไปติดภายในเดือนหน้านี้นะครับเมื่อได้อย่างนี้ครับเมื่อได้ข้อมูลระดับน้ำแล้วเราก็จะมา ก็ต้องสร้างโปรโตคอลเหมือนที่ทำที่หาดใหญ่นะครับแต่ถ้าสร้างลักษณะแบบนี้ที่นาทวีด้วยนะครับแล้วก็ที่จะนะนะครับในภาพรวมน่าจะเป็นอย่างนี้ครับในการพัฒนานะครับ อาจจะเสริมนิดเดียวครับว่า ในการเตือนภัยเนี่ยครับเราความคิดของทีมงานเราอยากจะให้ท้องถิ่นเป็นคนเตือนภัยกันเองนะครับเราไปสร้างระบบให้นะครับว่าอะไรเป็นอะไรยังไงแล้วก็ให้ทางท้องถิ่นเนี่ยครับตั้งอนุกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งดูแลกันเองนะครับเพราะว่าผมว่าการดำเนินการโดยท้องถิ่นเองนะครับจะเป็นการดำเนินการที่ยั่งยืนที่สุดนะครับ
ครับองค์ความรู้ก็ต้องเป็นอันเดียวกันระบบเป็นอันเดียวกันนะครับ